สวัสดีทุกๆคนชาว YouTube ด้วยนะครับผมมาพบกันกับผมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับผมมาฟังผลงานเพลงที่โค้ชแบงค์แต่งเองนะครับผมนี่แต่งเสร็จแล้วนะครับผม ชื่อเพลงว่าใครบอกรักแท้ไม่มีอยู่จริงนะครับอ่ะลองมารับฟังกันดู แต่งเองร้องเองด้วยนะครับผมว่าใช้ได้ไหมทุกคน ขอให้ทุกคนที่ได้รับฟังผลงานเพลงนี้ขอให้มีความสุขนะครับเพลงนี้จะมีคติเตือนใจที่ดีนะครับผมเนื้อหาก็จะสอดแทรกธรรมะเข้าไปด้วยนะครับผมอ่ะลองฟังดูครับ ตั้งแต่เกิดมาไม่รู้ว่ารักแปลว่า อะไร เคยรับความรักจากอกของแม่ ที่มอบไออุ่นให้ ลูก เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ลูกเป็นทุกข์แม่ทุกข์ยิ่งกว่า ถ้าลูกสุข แม่ก็สุขอยากให้ลูกได้ดี ก่อนจะไปทำบุญที่วัดต้องดูแลแม่ให้ดีเสียก่อน พระอรหันต์ในบ้านอย่าได้แนงนายชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จนมาพบ ชายหญิงที่เขารักกัน ก็มีมือที่สามเข้ามาเป็นชู้สร้างความวุ่นวาย จนเกิดหึงหวง ทะเลาะมีแต่ความทุกข์ร่ำไป จนได้รู้ว่ารักแท้ไม่ได้ครอบครอง ท่อนฮุกนะครับ คำว่ารักแท้ นั้นยิ่งใหญ่ รักที่บริสุทธิ์ ที่ฉันมอบให้เธอ เกิดเป็นมนุษย์ อย่าได้ไปเป็นชู้แฟนใคร ศีลกาเม รักษาให้ได้ด้วยความละอาย ผลของกรรม จะนำพาให้วิบัติ หาความเจริญไม่ได้อย่าได้กระทำ ความรัก ที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ ไม่ใช่รักแบบชู้สาวประกอบราคาพาให้ทุกข์ รักต้องบริสุทธิ์ หลักแท้เหมือนญาติพี่น้องเกิดรวม กันมา จบแล้วครับผม